สวัสดีครับ มาสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเร็วนี้ข่าวแรกเลยครับ ใกล้เปิดตัวคนที่ หกลิเวอร์พูลจ่อคว้าตัวเอกิติเก้เสริมแนวรุกหลังแฟรงก์เฟิร์ตไฟเขียวปล่อยย้ายทีมลิเวอร์พูลเดินหน้าเติมพลังเกมรุกอย่างต่อเนื่อง หลังมีรายงานล่าสุดว่าหงส์แดงกำลังเข้าใกล้การคว้าตัวฮูโก้เอกิติเก้ดาวยิงชาวฝรั่งเศสจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมากขึ้นทุกขณะ แม้เพิ่งปิดดีลนักเตะใหม่ถึง ห้า รายในช่วงซัมเมอร์นี้ นำโดยฟริมปง ฟลอเรียนเวียตส์ มิลอส เคอร์เคส เฟรดดี้วูดแมน และอาร์มิน เป็กซี่ แต่ทีมงานของริชาร์ดฮิลส์ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ โดยเป้าหมายต่อไปคือแนวรับอย่างมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลซและแนวรุกคนใหม่ที่รอการเปิดตัวอย่างเอกิติเก้แหล่งข่าววงในระบุว่าลิเวอร์พูลเริ่มเจรจากับตัวแทนของเอกิติเก้ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยแมวมองของสโมสรติดตามพัฒนาการของแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ มาตั้งแต่สมัยแจ้งเกิดกับแรงส์และประทับใจในศักยภาพรอบด้านของเจ้าตัว เอกิติเก้โดดเด่นด้วยสปีด ความสามารถในการสร้างโอกาสให้ตัวเองในกรอบเขตโทษ และมีลูกยิงหลากหลาย ทั้งยังเล่นได้ทั้งหน้าเป้าและริมเส้นฝั่งซ้าย ซึ่งตรงกับปรัชญาเกมรุกของอาร์เน่สล็อตที่ต้องการกองหน้าที่สร้างสรรค์และจบสกอร์ได้ในคนเดียวกัน ขณะเดียวกันสัญญาณสำคัญจากฝั่ง ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ยิ่งเพิ่มความเป็นไปได้ในการปิดดีลนี้ หลังจากพวกเขาเพิ่งประกาศคว้าตัวโจนาธานเบอร์คาร์ดกองหน้าดาวรุ่งจากไมนซ์มาเสริมทัพเรียบร้อย เบอร์คาร์ดถูกมองว่าเป็นตัวแทนโดยตรงของเอกิติเก้และการมาของเขาทำให้แฟรงก์เฟิร์ตมีความพร้อมที่จะปล่อยกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังยืนยันว่าลิเวอร์พูลมีความตั้งใจจริงในการดึงตัวเอกิติเก้และด้วยสถานการณ์ล่าสุดจากฝั่งเยอรมนี หงส์แดงน่าจะอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับการปิดดีลมากกว่าครั้งไหน หากไม่มีอะไรผิดพลาด เอกิติเก้อาจกลายเป็นนักเตะใหม่รายที่ หก ของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ และเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญของแผนการสร้างทีมยุคใหม่ ภายใต้การนำของอาร์เน่อย่างแท้จริง พลิกเกมก่อนตลาดปิด ลิเวอร์พูลจ่อปาดหน้าอาร์เซนอลคว้าเอเซ่เสริมแนวรุกทะลุพิกัดลิเวอร์พูลเตรียมสร้างความฮือฮาอีกครั้งในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังมีรายงานจาก The Independent ว่าหงส์แดงกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอแบบสายฟ้าแลบ เพื่อคว้าตัวเอเบเลชีเอเซ่เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของคริสตัลพาเลซซึ่งตกเป็นข่าวอย่างหนักกับอาร์เซนอลมาตลอดช่วงที่ผ่านมา ดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคือหนึ่งในแข้งเนื้อหอมที่สุดของพรีเมียร์ลีกเวลานี้ โดยเฉพาะหลังโชว์ฟอร์มสุดโดดเด่นกับพาเลสทั้งในลีกและเกม เอฟ เอ คัพที่พาทีมทะลุไปจนถึงรอบลึก สร้างความประทับใจให้กับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ แม้อาร์เซนอลจะดูเหมือนเดินนำหน้าในดีลนี้มาโดยตลอด แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีสโมสรใดยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ และนั่นคือจังหวะที่ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาใช้ไพ่เด็ด ปาดหน้าคู่แข่งร่วมลีกแบบสุดระทึกลิเวอร์พูลมองเอเซ่เป็นคำตอบสำคัญในแนวรุก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่อนาคตของหลุยส์ดีอาร์สยังไร้ความชัดเจน ขณะที่เอเซ่สามารถเล่นได้ทั้งริมเส้นและบทบาทหมายเลข สิบ ซึ่งสอดคล้องกับระบบของอาร์เน่สล็อตที่ต้องการแนวรุกสารพัดประโยชน์และมีความคิดสร้างสรรค์สูง หากย้ายมาสู่แอนฟิลด์เอเซ่จะต้องเบียดแย่งตำแหน่งกับโคดี้กักโป และอาจรวมถึงดีอาร์สหากเจ้าตัวยังอยู่กับทีมในซีซั่นหน้า โดยหงส์แดงเชื่อว่าเจ้าตัวจะช่วยยกระดับการเข้าทำของทีมให้มีมิติมากยิ่งขึ้น แม้อาร์เซนอลยังเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่ง โดยมีรายงานว่าเอเซ่สนใจย้ายไปเอมิเรตเช่นกัน แต่หากลิเวอร์พูลเร่งเครื่องและยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้เกมอาจพลิกอีกครั้ง เหมือนหลายดีลที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทั้งนี้คริสตัลพาเลสตั้งค่าฉีกสัญญาของเอเซ่ไว้ที่ หกสิบแปด ล้านปอนด์และไม่พร้อมเจรจาต่ำกว่านี้ ใครก็ตามที่อยากได้เพลย์เมเกอร์ผู้เปี่ยมเสน่ห์รายนี้ไปร่วมทีม ต้องพร้อมจ่ายเต็มจำนวนเท่านั้นศึกนอกสนามระหว่างหงส์แดงกับปืนใหญ่ อาจได้บทสรุปในไม่กี่วันข้างหน้า และเอเซ่คือเดิมพันที่ทั้งสองทีมเชื่อว่าจะสร้างความแตกต่างในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่อย่างแท้จริง ซัวเรสเวอร์ชั่นใหม่ลิเวอร์พูลเล็งคว้าอีซัก ดาวยิง ร้อย ล้านปอนด์จุดไฟเกม รุกล่าแชมป์ต่อเนื่องแม้ลิเวอร์พูลจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลล่าสุด แต่ปัญหาที่ชัดเจนตลอดซีซั่นคือความไม่แน่นอนในแดนหน้า โดยเฉพาะฟอร์มที่ขึ้นขึ้นลงลงของดาร์วินนูนเยส ที่ไม่สามารถตอบแทนความไว้วางใจได้เต็มที่ แม้จะมีแววให้เห็นเป็นระยะ แต่ยังขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย ขณะเดียวกันอนาคตของหลุยส์ดีอาร์สก็เริ่มไม่แน่นอนเมื่อทั้งบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกแสดงความสนใจอย่างจริงจัง และได้รับสัญญาณที่เป็นบวกจากฝั่งนักเตะทำให้ทีมหงส์แดงอาจต้องยอมปล่อยหนึ่งในแนวรุกออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ นั่นทำให้ความสนใจของลิเวอร์พูลหันไปที่เป้าหมายใหม่อย่างอเล็กซานเดอร์อีซัคหัวหอกตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งตามรายงานจากทีมทอล์กระบุว่าอีซัคคือเป้าหมายในฝันของอาร์เน่สล็อตในการเสริมทัพฤดูกาลนี้ แม้จะต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลก็ตาม อีซัควัย ยี่สิบห้า ปียิงไป ยี่สิบสาม ประตูในพรีเมียร์ลีกซีซั่นล่าสุดเป็นรองแค่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ในทีมลิเวอร์พูลโดยนอกจากการจบสกอร์ที่เฉียบคม เขายังมีสถิติในด้านการสร้างโอกาส การจ่ายบอลทะลุแนวรับ การพาบอลขึ้นหน้า และการเลี้ยงผ่านคู่แข่งที่ติดอันดับต้นๆของยุโรปสื่ออังกฤษหลายแห่งมองว่าอีซัคอาจเป็นซัวเรสคนใหม่ในยุคของสล็อตด้วยสไตล์การเล่นที่ครบเครื่องไม่ใช่แค่เพชฌฆาตจบสกอร์แต่ยังสร้างเกมและทำลายแนวรับคู่แข่งได้ตลอด เก้าสิบ นาที อีแซคยังได้รับคำชมจากเจมี่คาร์ราเกอร์ที่ระบุว่าเขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา และยังได้รับคำชมจากอาลันเชียเรอร์ที่ยกให้เป็นนักเตะระดับ World Class ไปแล้ว เมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกับตำนานอย่างลุยส์ซัวเรสที่เคยระเบิดฟอร์มถล่มประตูให้ลิเวอร์พูลกว่า แปดสิบสอง ลูกจาก หนึ่งร้อยสามสิบสาม นัด บวกกับแอสซิสต์อีก สามสิบสอง ครั้ง อีแซคอาจเป็นชื่อที่ใกล้เคียงที่สุดในเวลานี้ ที่สามารถสานต่อมรดกได้ ไม่เพียงเท่านั้น อีแซคยังสามารถประสานงานกับซูเปอร์สตาร์อย่างซาร่าและฟลอเรียนเวียสเพลย์เมเกอร์คนใหม่ค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ได้อย่างลงตัว ซึ่งอาจทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลน่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่า แม้เดวิดออนสตีนจาก The Athletic จะเคยยืนยันว่าไม่มีทางที่นิวคาสเซิลจะยอมขายอีแซคและตั้งค่าตัวไว้สูงลิ่วถึง สองร้อย ล้านปอนด์แต่หากลิเวอร์พูลสามารถเคลียร์งบด้วยการปล่อยนูนเยสออกไป พวกเขาอาจกลับมาเดินหน้าดีลนี้อีกครั้งในช่วงท้ายตลาด ในวันที่โลกฟุตบอลยังเต็มไปด้วยข่าวเศร้าลิเวอร์พูลเองก็ต้องเดินหน้าต่อในฐานะแชมป์และหากพวกเขาเดินหน้าคว้าอีแซคได้จริง การเห็นซัวเรสเวอร์ชั่นใหม่ลากเลื้อยใต้รั้วแอนฟิลด์อาจไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝัน เปิดราคาค่าตัวลิเวอร์พูลเล็งคว้าดาวยิงโคลอมเบีย สามสิบเอ็ด ประตูค่าตัวเพียง ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ ชื่อหลุยส์ซัวเรส กลับมาโผล่ในหัวข่าวลิเวอร์พูลอีกครั้งทว่าไม่ใช่ตำนานเบอร์ เจ็ด ที่คุ้นเคย แต่เป็นหัวหอกทีมชาติโคลอมเบียวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เพิ่งระเบิดฟอร์มยิงกระจายในลีกสเปนซีซั่นล่าสุด และอาจเป็นแข้งใหม่รายต่อไปในยุคอาร์เน่สล็อต สื่อดังอย่างอาโบล่ารายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาคว้าตัวหลุยส์ซัวเรส กองหน้าของอัลเมเรีย ทีมจากเซกุนดาดิวิชั่น หลังเจ้าตัวซัดไปถึง สามสิบเอ็ด ประตูจาก สี่สิบสาม นัด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า กลายเป็นหนึ่งในดาวยิงฟอร์มแรงสุดในยุโรปณเวลานี้ แม้จะไม่ใช่ดีลที่สร้างแรงกระเพื่อมเท่ากับการเซ็นชื่อระดับโลก แต่ซัวเรสเวอร์ชันโคลัมเบียก็มีของให้จับตา ทั้งความเร็ว การหาพื้นที่ในเขตโทษ และการเชื่อมเกมที่เข้ากับสไตล์เพรสซิ่งหนักของสล็อตได้เป็นอย่างดี ค่าตัวของเขาถูกประเมินไว้ที่ราว ยี่สิบห้า ล้านยูโร ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าไม่สูงเมื่อเทียบกับตลาดในปัจจุบัน โดยลิเวอร์พูลยังคงบริหารงบอย่างรอบคอบ หลังทุ่มไปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ในการคว้าตัวฟลอเรียนเวียส ฟริมปง มิลอสเคอร์เคส และเปกซี่ รายงานยังระบุว่าริชาร์ดฮิลช์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ และอาร์เน่สล็อตต่างมีชื่อโซเรสอยู่ในลิสต์จริง และกำลังประเมินว่าเขาคือจิ๊กซอว์ที่เหมาะสมในแนวรุกหรือไม่ โดยเฉพาะหากดาร์วินนูนเยสย้ายออกไปตามข่าวกับนาโปลี แน่นอนว่าแฟนบอลหลายคนอาจกังขาเมื่อดูจากโปรไฟล์ที่เคยล้มเหลวกับวัตฟอร์ด และผลงานที่ดรอปในช่วงเล่นกับมาร์เซย์หรือกรานาดา แต่ฟอร์มล่าสุดกับอัลเมเรียในฤดูกาลที่ผ่านมาบ่งบอกถึงพัฒนาการที่น่าสนใจอย่างยิ่ง บางทีนี่อาจไม่ใช่โซเรสที่คุณเคยรู้จัก แต่เขาอาจเป็นโซเรสที่ลิเวอร์พูลยุคใหม่กำลังมองหากองหน้าราคาจับต้องได้พร้อมต่อยอดในระบบของสล็อตที่พิสูจน์แล้วว่าไม่ต้องพึ่งแต่ซูเปอร์สตาร์ก็พาทีมไปถึงแชมป์ได้ ตลาดนักเตะปีนี้ลิเวอร์พูลอาจไม่ได้เล่นใหญ่แบบในอดีต แต่การเสริมทัพที่แม่นยำและกล้าแตกต่างอาจเป็นกุญแจสำคัญในการรักษามาตรฐานของแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดเอาไว้ให้ได้ต่อเนื่อง และชื่อหลุยส์ซัวเรสอาจได้กลับมาดังกึกก้องในแอนฟิลด์อีกครั้ง ในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน หงส์แดงต้องไม่พลาด ลิเวอร์พูลมีโอกาสเซ็นโคโลมูอานีแค่ หกสิบ ล้านยูโร ดีลที่ไม่ควรมองข้าม แม้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ลิเวอร์พูลยังมีงานใหญ่ที่ต้องสะสางในซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะการหาศูนย์หน้าคนใหม่ หลังจากที่ดาร์วินนูนเยสดูเหมือนจะมาถึงทางแยกของเส้นทางในแอนฟิลด์ แม้นูนเยสจะมีพรสวรรค์เต็มเปี่ยม และเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบบนกระดาษ แต่สิ่งที่เขาขาดคือความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย ความไม่สม่ำเสมอคือปัญหาใหญ่ และในระบบของอาร์เน่สล็อตที่ต้องการศูนย์หน้าตัวความหวังหนึ่งเดียว นูนเยสดูเหมือนจะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป และแล้วชื่อของแรนดอลโคโลมูอานีก็ถูกโยนขึ้นมาบนโต๊ะ และนี่อาจเป็นโอกาสที่ลิเวอร์พูลไม่ควรมองข้าม ตามรายงานจากกาเซตตาเดโลสปอร์ตปารีสแซงต์แชร์กแมงพร้อมเปิดทางขายโคโลมูอานีในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ยูเวนตุสคือทีมที่ให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด หลังนักเตะทำผลงานได้ยอดเยี่ยม ระหว่างถูกยืมตัวไปในซีเรียอาแม้ยูเวนตุสต้องการยืมตัวต่ออีก หนึ่ง ปีพร้อมออปชั่นซื้อขาดในปี สองพันยี่สิบหก ที่ราว สี่สิบ ล้านยูโร แต่ พี เอส จี อยากขายขาดมากกว่า เพื่อปิดบัญชีขาดทุน จากตัวเลขในงบดุลที่ระบุว่ามูอานียังมีมูลค่าอยู่ที่ราว ห้าสิบเจ็ด ล้านยูโร นั่นหมายความว่าหากมีทีมใดพร้อมจ่าย หกสิบ ล้านยูโรในตอนนี้ พี เอส จี จะยินดีปล่อยตัวทันที และลิเวอร์พูลควรเป็นทีมนั้น แรนโดโคโลมูอานีไม่ใช่กองหน้าธรรมดาเขาคือกองหน้าที่ครบเครื่องและเล่นได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวกลาง หรือแนวรุกริมเส้น ข้อมูลสถิติบ่งชี้ว่าเขามีค่าเฉลี่ยการมีส่วนร่วมกับประตูมากกว่า ศูนย์จุดเจ็ด ต่อ เก้าสิบ นาที ตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา แม้จะไม่ได้ลงเล่นแบบสม่ำเสมอทุกเกม เขาเคยแจ้งเกิดกับน็องต์ในลีกเอิง โชว์ฟอร์มร้อนแรงกับแฟรงก์เฟิร์ตในบุนเดสลีกาและล่าสุดก็สร้าง Impact ในเซเรียอากับยูเวนตุส แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวกับลีกชั้นนำของยุโรปได้อย่างไร้รอยต่อ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปีโคโลมัวนี่มีทั้งประสบการณ์ สภาพร่างกายที่ดี และความสามารถเฉพาะตัวที่พร้อมเติมเต็มช่องว่างในเกมรุกของลิเวอร์พูลได้ทันที และหากดีลนี้ปิดได้ในราคาแค่ หกสิบ ล้านยูโร มันจะเป็นหนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของซัมเมอร์นี้ เขาคือกองหน้าที่เหมาะกับระบบของอาร์เน่สล็อตสามารถสร้างสรรค์เกมเองได้ทำเกมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี และมีประวัติการผลิตสกอร์ที่ไม่ธรรมดา ดีล หกสิบ ล้านยูโรนี้อาจเป็นกุญแจที่ช่วยให้หงส์แดง ยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลใหม่ และแฟนๆ ก็อาจได้เห็นหมายเลข เก้า คนใหม่ที่พร้อมจารึกชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ของแอนฟิลด์อีกคน เงินล่อใจ ดาร์วินนูนเยสจ่อฟันค่าเหนื่อยปีละ ห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์หากย้ายซบนาโปลี ลิเวอร์พูลรอเคลียร์อนาคต นาโปลียื่น สี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านปอนด์พร้อมค่าเหนื่อยสุดเย้ายวนให้นูนเยสพิจารณา จากรายงานของเกียนลูก้า ดิมาเซโอแห่งสกายอิตาลียืนยันว่า นาโปลียังไม่ยอมแพ้ในการไล่ล่าตัวดาร์วินนูนเยส แม้กระแสข่าวจะเงียบลงในช่วงหลัง โดยล่าสุดทีมของอันโตนิโอคอนเต้ได้ยื่นข้อเสนอใหม่มูลค่ารวมกว่า สี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านปอนด์รวมโบนัส สี่จุดสาม ล้านให้กับลิเวอร์พูลและพร้อมมอบค่าเหนื่อยราว ห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ต่อปี หรือเฉลี่ยสัปดาห์ละเกือบ หนึ่งแสน ปอนด์ให้กับหัวหอกทีมชาติอุรุกวัย นี่ถือเป็นข้อเสนอที่น่าดึงดูดสำหรับผู้เล่นที่เริ่มถูกลดบทบาทในทีม และอาจมองหาความท้าทายใหม่ในลีกที่ตนเองสามารถเป็นศูนย์กลางของแผนการทำทีมได้เต็มที่ การย้ายทีมของนูนเยสอาจเป็นคำตอบทั้งสองฝ่าย แม้นูนเยสจะเป็นที่ชื่นชอบในหมู่แฟนบอลด้วยพลังและความดุดัน แต่ความไม่สม่ำเสมอในจังหวะจบสกอร์ รวมถึงโอกาสในการลงสนามที่ไม่แน่นอนในยุคของอาร์เน่สล็อตทำให้หลายฝ่ายมองว่าการปล่อยตัวออกไปในจังหวะนี้อาจเป็นประโยชน์ต่อทั้งนักเตะและสโมสร ด้วยดีลนักเตะใหม่ที่เข้ามาเพียบทั้งเคอร์เคส เวียส และวูดแมน ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องสร้างสมดุลในบัญชีและเปิดพื้นที่ให้กับแผนการเสริมทีมในตำแหน่งอื่นที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ หากดีลนี้เกิดขึ้นจริงลิเวอร์พูลจะได้ทุนคืนส่วนหนึ่งจากการลงทุนครั้งใหญ่ในปี สองพัน พันยี่สิบสอง ที่ดึงนูนเยสมาจากเบนฟิก้าในค่าตัวรวมกว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์และสามารถนำเงินนั้นไป reinvest ในเป้าหมายใหม่ เช่นอเล็กซานเดอร์อิซัคหรือโคโลมูอานีที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่เช่นกัน ในขณะที่นูนเยสเองก็อาจได้ปลดล็อกศักยภาพกับทีมที่ให้บทบาทเต็มตัวมากกว่านี้ และหากได้ร่วมงานกับอันโตนิโอคอนเต้ก็ย่อมเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่จะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในตอนนี้คือการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของนักเตะและการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรว่าจะบรรลุข้อตกลงได้หรือไม่ในช่วงสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้ ลิเวอร์พูลกลับสู่แคมป์ซ้อมวันแรกบรรยากาศสุดอึมครึม ท่ามกลางความโศกเศร้าของทั้งสโมสร แม้ก่อนหน้านี้สโมสรได้วางแผนให้กลุ่มนักเตะที่ไม่ได้ติดภารกิจทีมชาติรายงานตัวตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา และกลุ่มใหญ่จะตามมาวันจันทร์ แต่ทุกอย่างต้องถูกเลื่อนออกไปเพื่อให้ทุกฝ่ายได้ร่วมไว้อาลัยและเข้าร่วมพิธีที่ประเทศโปรตุเกสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ในวันนี้นักเตะและทีมงานเริ่มทยอยกลับมารายงานตัวที่ศูนย์ฝึก แอ เอ็กซ์ เอ Training Center และนี่คือสิ่งที่แฟนบอลหงส์แดงควรรับรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในการเริ่มต้นปรีซีซั่นปีนี้ การกลับมาสู่สนามฝึกซ้อมของลิเวอร์พูลครั้งนี้แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง ด้วยความสูญเสียที่ยังสดใหม่และยากเกินรับมือ สโมสรอาจหลีกเลี่ยงการเปิดเผยภาพ หรือวิดีโอผ่านช่องทางโซเชียลในช่วงแรก เพื่อให้เกียรติแก่ผู้เล่นที่ยังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า การเช็คสภาพร่างกายยังคงมีขึ้นตามปกติ แต่นักเตะจะทยอยมารายงานตัวแบบสลับกลุ่ม เพื่อความยืดหยุ่นและลดความตึงเครียดของแต่ละคน แม้จะอยู่ในช่วงอารมณ์ที่หนักอึ้งแต่โปรแกรมฟิตเนสยังคงต้องดำเนินไป โดยในยุคของอาร์เน่สล็อตได้มีการปรับเปลี่ยนจากการทดสอบ Lactate Test แบบเดิมมาเป็น six minute race test ที่เน้นการวิ่งเต็มกำลังเป็นเวลา หก นาที แบบทดสอบนี้จะวัดความฟิตขั้นพื้นฐานของแต่ละคนหลังจากหยุดพักช่วงซัมเมอร์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลสำหรับวางแผนฝึกซ้อมรายบุคคลต่อไป วันนี้ยังเป็นวันแรกในเครื่องแบบหงส์แดงสำหรับแข้งใหม่ทั้ง ห้า คนได้แก่ ฟลอเรนเวียส ฟริมปง มิลอส เคอร์เคส อาร์มิน เพร็กซี่ และผู้รักษาประตู เฟรดดี้ วูดแมน นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีการเปลี่ยนแปลงทีมงานเบื้องหลัง โดยเจียวานี่ ฟานโบนฮอสเข้ามารับบทมือขวาของสล็อตแทนที่จอห์นไฮทิงกา ส่วนซาวีวาเลโลวนคืนถิ่นอีกครั้งในฐานะโค้ชผู้รักษาประตู แม้ลิเวอร์พูลจะวางแผนอุ่นเครื่องไว้ถึง หก นัดใน สาม ประเทศ แต่เกมแรกที่พบกับเปรสตันนอร์ทเอนในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ ยังไม่มีการยืนยันว่าจะจัดขึ้นตามกำหนดหรือไม่ เนื่องจากยังอยู่ในช่วงพิจารณาความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจของทีม โปรแกรมที่เหลือได้แก่ เอ ซี มิลานฮ่องกง ยี่สิบหก กรกฎาคม โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ญี่ปุ่น สามสิบ กรกฎาคม แอตเลติกคลับแอนฟิลด์ สี่ สิงหาคม ดวล สอง นัดในวันเดียว คริสตัลพาเลส คอมมูนิตี้ชิลด์ที่เวมบลีย์ สิบ สิงหาคม แม้จะเป็นการเริ่มต้นที่ปวดร้าว แต่ลิเวอร์พูลคือทีมที่สร้างขึ้นจากความเข้มแข็งและการฟื้นตัวจากวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังในสนามหรือเหตุการณ์ที่สะเทือนใจนอกเกมกีฬา แฟนบอลทั่วโลกต่างรวมพลังใจให้กับนักเตะและทีมงานในการกลับสู่เส้นทางอีกครั้ง และเมื่อฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้นหงส์แดงชุดนี้จะเดินหน้าด้วยหัวใจที่สวมชื่อเดียโกโชต้าไว้เสมอในทุกชัยชนะที่กำลังจะมาถึง ดิเอโกโชตากับตำนานที่เหนือกว่าฟุตบอล ชายผู้ฝากหัวใจไว้ที่แอนฟิลด์ข่าวเศร้าการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของดิเอโกโชตาและน้องชายของเขาได้เขย่าโลกฟุตบอลในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด มันไม่ได้เป็นแค่การสูญเสียนักเตะคนหนึ่งของลิเวอร์พูลแต่คือการสูญเสียหัวใจดวงหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ ตลอดระยะเวลา ห้า ฤดูกาลในสีเสื้อหงส์แดง โชตาคือมากกว่าดาวยิง เขาคือภาพสะท้อนของจิตวิญญาณที่แท้จริงของลิเวอร์พูลความมุ่งมั่น ความอ่อนน้อม และการเสียสละเพื่อทีมเหนือสิ่งอื่นใด จากวันแรกจนวันสุดท้าย เขาคือเด็กหงส์ตัวจริงเสียงจริง ทันทีที่เขาสวมเสื้อแดงเพลิงลงสนามในฐานะนักเตะใหม่ แฟนบอลต่างสัมผัสได้ถึงความจริงใจในแววตาและหัวใจของเขา เขาไม่ได้มาพร้อมเสียงโหวกเหวกไม่ได้ต้องการให้เกมหมุนรอบตัวเอง แต่กลับสร้างผลกระทบอย่างเงียบๆในทุกครั้งที่สัมผัสบอล เกมของเขาเต็มไปด้วยพลัง ความฉลาดในการวิ่ง การเพรสซิ่งอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และการจบสกอร์ที่เฉียบขาด เขาไม่ได้แค่เล่นเพื่อชัยชนะของทีม แต่เล่นเพื่อศักดิ์ศรีของตราสโมสรบนหน้าอกหมายเลข ยี่สิบ ตัวเลขที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสื้อเบอร์ ยี่สิบ ของลิเวอร์พูลอาจไม่เคยเป็นที่จดจำมากนักในอดีต แต่เมื่อโชต้าสวมมัน เขาเปลี่ยนความหมายของมันไปตลอดกาล มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังของช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงในเกม และของชายผู้มักทำประตูในยามที่ทีมต้องการมากที่สุด เขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนเด่นที่สุดในสนาม แต่กลับมักเป็นคนที่ทำสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อถึงเวลานั้น และทุกครั้งที่แฟนบอลร้องเพลง His name is Diogo คือการประกาศความรักและความภูมิใจที่ได้มีเขาอยู่ในทีม มากกว่าประตู คือความผูกพันระหว่างคนและคน แฟนบอลลิเวอร์พูลรู้ดีว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม มันคือชุมชน คือเรื่องราว และคือสายสัมพันธ์ที่ก่อร่างขึ้นมาจากคนธรรมดาผู้รักในสิ่งเดียวกัน โชต้าคือสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างนักเตะและแฟนบอล เขาคือคนที่ไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง คนที่แฟนบอลเห็นเป็นเหมือนตัวแทนของพวกเขาบนสนาม ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ หรือการกลับมาจากอาการบาดเจ็บ โชต้าก็ทำทุกอย่างด้วยความเงียบ สุภาพ แต่เต็มไปด้วยพลัง การสูญเสียที่มากกว่าสถิติหรือถ้วยรางวัล การเสียโชต้าไปไม่ใช่แค่เรื่องของการขาดนักเตะฝีเท้าดี แต่มันคือการสูญเสียเพื่อน พี่น้อง และแรงบันดาลใจของทีม สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือเรื่องราวเล็ก ๆ ที่แฟนบอลพูดถึงด้วยรอยยิ้ม ปนเสียงสะอื้น เรื่องของรอยยิ้มที่เขามอบให้เด็กแฟนบอลหลังเกม การฝึกซ้อมอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และความเป็นผู้นำเงียบๆในห้องแต่งตัว แสงแห่งความทรงจำจะส่องทางต่อไป แม้ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้า และชีวิตของลิเวอร์พูลต้องเดินหน้าต่อ แต่ชื่อของดิโอโกโชตาจะไม่หายไปจากห้องแต่งตัว หรือจากหัวใจของแฟนบอล นักเตะรุ่นใหม่จะเติบโตขึ้นมาพร้อมกับเรื่องราวของชายผู้สวมเสื้อเบอร์ ยี่สิบ และเล่นเพื่อสโมสรด้วยหัวใจทุกครั้งที่ลงสนาม ตำนานของเขาอาจไม่ถูกวัดด้วยจำนวนประตู แต่จะถูกจดจำด้วยจำนวนหัวใจที่เขาได้แตะต้อง เขาไม่ใช่แค่ยอดนักเตะ เขาคือครอบครัวของลิเวอร์พูลตลอดไป และในทุกครั้งที่เพลง You Never Walk Alone ดังขึ้น ชื่อของดิโอโกโชตาจะสถิตอยู่ในทุกตัวโน้ตนั้นตลอดกาล และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ แปด กรกฎาคมในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ